สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วงหมีรีวิว ไม่รู้ไอ้ตัวนี้มันใช่หมีหรือเปล่านะ <laughs> เอ่อคือจริงๆถ้าใครเคยดูเมื่อนานมาแล้วผมเคยทำคลิปรีวิวนิยายเรื่องหนึ่งก็คือนิยายเรื่องโคลงคาดของเตมันนะครับโดยสำนักพิมพ์ Sofa Publishing แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำคลิปอีกเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรีวิวผ่านทาง Facebook ของตัวเองนะครับเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะนะครับปีนึงอ่านเกินร้อยเล่มนะครับซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยต้องต้องบอกตรงๆเลยว่าก็มีสำนักพิมพ์หรือว่ามีผู้ผู้พิมพ์หนังสือเจ้าของหนังสือเนี่ย ติดต่อหลังไมค์มาบอกว่าเอ่ออยากจะให้ช่วยอ่านแล้วก็รีวิวให้หน่อยได้ไหมซึ่งจริงๆอ่ะผม ผมเกิดความลำบากใจนิดนึงเพราะว่าเวลาที่เรารับไมตรีจากใครมาแล้วต้องรีวิวหนังสือเนี่ย มัน มันจะมีความเกรงใจคือมันจะไม่สามารถพูดตรงๆได้ถ้าเกิดเราอ่านแล้วเราเจอจุดไหนที่มันเอ๊ะเจอจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ถูกจริตเราอะ แล้วเรารับของฟรีเข้ามาหรือบางทีถ้าเป็นการรับจ้างอะมันก็จะไม่สามารถพูดในจุดที่เราไม่ชอบไม่ถูกใจได้เพราะฉะนั้นผมก็จะปฏิเสธตลอดมาว่าเอ่อผมขอรีวิวด้วยการซื้อมาอ่านเองดีกว่าหรืออ่ะโอเคอาจจะแลกหนังสือกับเพื่อนอ่านดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่ารับการสนับสนุนของฟรีมาหรือรับเงินมาโฆษณาเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นเนี่ยเราก็จะไม่ไม่ถูกจริตของเรานัก นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเอ่อต้องขออนุญาตเลยว่า ขอพูดตามตรงในความรู้สึกนะฮะหลังจากที่ได้อ่านนิยายเรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามีส่วนใดที่อาจจะทำให้ นักเขียนหรือแฟนนิยายไม่พอใจเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยมาล่วงหน้านะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนิยายเรื่องหนึ่งก็เป็นนิยายเรื่องใหม่ล่าสุดของนักเขียนผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงนักเขียนแนวสยองขวัญนะฮะ ในยุคนี้พศนี้เนี่ยขึ้นมาสักคนหนึ่งนะครับต้องมีชื่อภาคินัยติดอยู่ในนั้นในความคิดของของนักอ่านเพราะว่าภาคินัยเป็นนักเขียนแนวสยองขวัญที่ ผลิตผลงานออกมาเยอะมากนะฮะปีหนึ่งเป็นสิบ สิบเล่มถึงสิบแล้วปีที่แล้วน่าจะเกือบสิบเล่มนะแล้วนิยายของภาคินัยเนี่ยก็ถูกนำไปดัดแปลงเป็นสื่ออื่นๆเช่น <coughs> ละครโทรทัศน์นะครับซีรีส์ใช่ไหมมีมีละครโทรทัศน์มีซีรีส์ทางช่องหลายๆช่องเลย เพราะนั้นก็การันตีได้ว่าภาคินัยเนี่ยเป็นนักเขียนที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีผลงานที่ผลิตออกมามากมายเรื่องใหม่ล่าสุดของภาคินัยนะครับก็คือเรื่องนี้ ดูปกนะฮะ โลงลิเก อันนี้ผมใช้กล้องหน้าถ่ายมันจะมันจะกลับด้านใช่ไหมเดี๋ยวรบกวน ทีมงานนะครับ ทีมงาน ทีมงาน เดี๋ยวช่วยขึ้นรูปหน้าปกนิยายเต็มๆ โอเค เรื่องโลงลิเกของภาคินัยเนี่ย ก็เป็นนิยายเรื่องล่าสุดที่จะวางจำหน่ายในงานสัปดาห์หนังสือ ซึ่งปีนี้ไม่มีงานสัปดาห์หนังสือ เพราะว่า ถูกพิษ โรคโควิดเล่นงาน เราก็จะมีการขายหนังสือออนไลน์ในหลายๆสำนักพิมพ์ ซึ่งสำนักพิมพ์ Sofa Publishing ก็จะมีการเปิดขายออนไลน์นะครับ เป็นงานสัปดาห์หนังสือออนไลน์ด้วย โลงลิเกเป็นผลงานเรื่องล่าสุดนะฮะ ซึ่ง ไม่ต้องบอกธีมก็ได้ ไม่ต้องบอก เอ่อ เรื่องราวว่าเขาต้องการนำเสนออะไร เพราะว่าชื่อเรื่อง เพราะว่าภาพปกเนี่ยก็น่าจะชัดเจนอยู่แล้วว่าโลงลิเกของภาคินัยเนี่ยนำเสนอเรื่องราวของศิลปะการแสดงพื้นบ้านของไทยที่ ไม่น่าจะมีใครในประเทศนี้ที่ไม่รู้จักลิเกมั้ง มีไหม น่าจะรู้จักลิเกกันทุกคนเนาะ เออ ถึงจะไม่เคยดูอ่ะ บางคนอาจจะไม่เคยดูลิเกของจริง เป็นเด็กที่แบบ โอเค เป็นเด็กยุคใหม่ที่อยู่ในกรุงเทพ หาโอกาสดูลิเกยาก แต่น่าจะเคยเห็นผ่านสื่อต่างๆบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรูป เป็น เอ่อ รายการโทรทัศน์ต่างๆที่นำลิเกมาแสดงนะครับ โลงลิเกพูดถึงลิเก พูดถึงความสยองขวัญนะฮะ ซึ่งภาคินัยเคยหยิบเอาศิลปะการแสดงของไทยอย่างการรำไทยมาใช้ในนิยายเรื่องนางชฎา ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยโหได้รับความนิยมมากนะครับ แล้วก็โด่งดังถูกนำไปสร้างเป็นละครโทรทัศน์ทางช่องเจ็ด ซึ่งเรตติ้งดีมากนะครับ คุณใหม่ดาวิกาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดคุณใหม่ดาวิกาเล่นนะฮะเป็นนางเอก ก็โลงลิเกเนี่ยก็หยิบเอาศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือลิเกเนี่ยมาเล่าในแนวสยองขวัญนะครับ ก็ผมขออ่านเรื่องย่อให้ฟังแป๊บหนึ่งได้ไหมเอาแบบสั้นๆเร็วๆเลยนะ เรื่องย่อนะฮะ บอกว่าอดีตคือสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ ใครๆก็รู้ แต่คนบางคนกลับเลือกที่จะทำปัจจุบันให้เลวร้าย ทั้งที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าจะส่งผลอย่างไรในอนาคตนะฮะ กวี กวีเป็นพระเอกนะ พาเมลดาเป็นนางเอก ภรรยาสาวย้ายบ้านใหม่เพื่อให้ใกล้ที่ทำงานของเขา บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก แต่ที่น่ากลัวก็คือบ้านหลังข้างๆซะมากกว่า หลังรั้วสังกะสีนั้นมีโรงลิเกร้างตั้งอยู่ ซ้ำยังเคยมีคดีฆาตกรรมลุงชาตรีเจ้าของโรงลิเก ถูกฆ่าแล้วฝังดินไว้ เหลือก็แต่ป้าบุษบาภรรยาของเขาที่คุ้มดีคุ้มร้ายยังเฝ้าอยู่ที่นั่น วันดีคืนดี เธอก็แต่งชุดลิเกออกมาร้องลิเกด้วยน้ำเสียงโหยหวน ยังไม่น่ากลัวเท่ากับป้าบุษบาชอบมาแอบมองบ้านของทั้งคู่ด้วยความไม่พอใจ และน่ากลัวเป็นเท่าทวีเมื่อต่อมาป้าบุษบาถูกฆาตกรรมตามไปอีกคน ใครคือโจรใจชั่ว แล้วมูลเหตุคืออะไร ฮัลเลวังกาเชิญท่านมาเร็วไวทายซิฆาตกรคือใครชะเอิงเอ่ย <laughs> นะฮะ เจะน่ากลัวไหมครับ เอ่อ นี่คือเรื่องย่อ เรื่องย่อก็เล่าถึงคู่สามีภรรยาที่ย้ายบ้านมาใหม่นะครับ แล้วก็ข้างๆบ้านของเขาเนี่ยเป็นโรงลิเกเก่าแก่ ซึ่งเจ้าของโรงลิเกคือคุณลุงชาตรีถูกฆาตกรรมตายไปแล้ว แล้วก็เหลือแค่คุณป้าบุษบาคนหนึ่งซึ่ง เอ่อมีอาการทางจิตหลังจากที่สามีเขาถูกฆาตกรรมไป แล้วก็วันดีคืนดีก็ออกมาแต่งชุดลิเกมาร้องลิเกอยู่คนเดียวตอนกลางคืน ซึ่งก็สร้างความสยดสยองให้กับคนรอบๆ สามีภรรยาที่ย้ายมาใหม่เนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น ก็ต้องทนอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัว คือจ่ายเงินมัดจำไปแล้วนะ สามเดือนย้ายออกไม่ได้นะครับ แล้วมันก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น เอ่อ ผมต้องขอชื่นชมก่อน ถ้าใครเคยอ่านรีวิวของผมใน Facebook ในนิยายเรื่องต่างๆเนี่ย ผมมักจะชื่นชมนิยายที่มีการนำเอาบทร้อยกรองเข้ามาใส่ เพราะว่าการเขียนนิยายเนี่ย คือนักเขียนมีอิสระในการเล่าเรื่องในการนำเสนอ แต่ว่าบทร้อยกรองเนี่ยมันจะมีมันจะมีการบังคับ เอ่อ สัมผัสเนี่ย มีการบังคับสัมผัส มีการบังคับสระวรรณยุกต์ต่างๆนะฮะ ซึ่งมันมีความยากในการเขียนมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดนักเขียนคนใด แต่งประพันธ์บทร้อยกรองขึ้นมาใหม่เลยนะฮะ เรามาใส่ในนิยายเนี่ย ผมชื่นชมทุกคนเลยนะฮะ แล้วเรื่องนี้เนี่ย ภาคินัยแต่งบทร้อยกรองก็คือบทร้องลิเกขึ้นมาใหม่เยอะมาก คือแทรกอยู่ตลอดทั้งเล่มเลย และข้อดีที่สุดก็คือหลังเล่มเปิดให้ดูเลย นะฮะ มีการใส่นี่ฉันทลักษณ์ของบทร้องลิเก คือตอนแรกผมอ่านคำเนี้ยว่าอะไรนะ ลิเก ราชนิเกลิงอ่ะ ซึ่งจริงๆพอไปค้นจาก Google มาเออมันอ่านว่าราชนิเกลิงอ่ะ ราชนิเกลิงคือมันเป็นมันเป็นคือฟังชื่อมันอาจจะไม่คุ้นนะ แต่ว่าราชนิเกลิงก็คือบทร้องลิเกนั่นแหละครับนะฮะ ก็เรื่องนี้มีการใส่ไว้เยอะแยะมากมายเลย ซึ่ง ผมว่าเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ อันนี้คือข้อดีหนึ่งส่วนที่ ที่อยากให้อยากให้ทุกคนมาลองอ่านดูนะฮะ แล้วก็พอได้อ่านบทร้องลิเกแล้วพยายามคิดทำนองตามในหัวเนี่ย เฮ้ยมันหลอนนะ เออ มันมีความน่ากลัว มันมีความหลอนนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ หนามาก ถ้าเกิดคุณดูเนี่ยสันปกคือหนากว่าฝ่ามือผมอีกอะ จำนวนหน้านะครับของนิยายเรื่องโลงลิเกนี้ก็คือเอาเฉพาะเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยสามร้อยห้าหน้าด้วยราคาสามร้อยเก้าบาท ซึ่งผมอ่านนิยายภาคินัยมาก็หลายเรื่องพอสมควร จะมีที่หนาหนาเกินกว่าสามร้อยหน้าเนี่ยมีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อมันหนาเนี่ย สิ่งที่การันตีได้ก็คือมันจะมีเรื่องราวที่มันมีมันมีความสลับซับซ้อนน่ะมันมีปมต่างๆที่สามารถนำมายัดแล้วก็ขยายออกมาให้มันยาวได้ขนาดนี้ถึงสามร้อยกว่าหน้านะฮะนี่คือข้อดีข้อที่สองอีกข้อดีข้อหนึ่งก็คือ อันนี้ไม่ไม่ต้องโฆษณามากทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วทุกคนที่เป็นแฟนนิยายของภาคินัยเนี่ยน่าจะรู้ว่าจุดเด่น ที่สุดในนิยายภาคินัยก็คือการหักมุมนะครับ เอ่อ ต้องขอสารภาพก่อนว่าผมอ่านเรื่องนี้เนี่ย ผม ผมเดาไปล่วงหน้า เอ้ย แล้วผมเดาถูกว่ะ ผมเดาถูกว่าคนร้ายคือใคร ผมเดาถูกว่า เอ่อ มันมีปมอะไรอยู่บ้าง แต่ นะ ใครเคยอ่านน่าจะรู้ดีว่า ถึงคุณจะเดาถูกในครั้งแรกเนี่ย แต่ภาคินัยไม่ปล่อยให้คุณเดาปมทั้งหมดของเรื่องได้ง่ายๆอย่างนั้น มันจะมีจุดที่หักมุมไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็หักอีกรอบหนึ่ง แล้วก็หักอีกรอบอีกรอบอีกรอบอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องเนี้ย ผมเดาถูกในรอบแรกที่มีการหักมุมนะ แต่ว่าไอ้หักมุมชั้นที่สองที่สามเนี่ย โอ้ อันนี้ไม่รู้เลย แล้วพอมีการเฉลยก็แบบ เฮ้ย ยิ่งอ่านถึงตอนจบอะ บทส่งท้ายเนี่ย เป็นการหักมุมที่แบบผมเหมือนตบหน้า คือเรา เราจินตนาการไป ไปแล้วในเรื่องหนึ่ง ปรากฏว่าโหพอมาบิดอย่างเงี้ย ทุกอย่างที่เราจินตนาการไปอะ ทำให้เราต้องย้อนกลับมาอ่านตอนต้นใหม่ว่า อ้าว เอาอย่างนี้เหรอ เออ เนี่ย นี่คือจุดเด่นที่สุดของนิยายภาคินัย ผมเชื่อว่าคนที่ชอบอ่านนิยายแนวสยองขวัญ แนวหักมุม ไม่พลาดอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องมาโฆษณาจริงๆ ไม่ต้องมาโฆษณานิยายอะไรของภาคินัย แฟนนิยายของภาคินัยก็น่าจะโหเต็มบ้านเต็มเมืองกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ เราพูดถึงข้อดีไปแล้ว ทีนี้มาพูดถึงจุดที่ผมอ่านแล้วรู้สึกติดอยู่นิดนึงก็คือสัดส่วนของเรื่อง สัดส่วนของเรื่องเนี่ย มันจะมีการแบ่งช่วงที่เป็นช่วงการดำเนินเนื้อเรื่องนะฮะ ในส่วนแรกอยู่ถ้าคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สัดส่วนของการดำเนินเนื้อเรื่องน่าจะมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นฉากเฉลยนะครับ ตอนแรกพอมันอ่านถึง พอ พอมาอ่านถึงการเฉลยว่า เอ้ย คนนี้คือคนร้าย คนนี้คือคนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วเพิ่งอ่านมาได้แค่ประมาณเนี้ย แค่ประมาณเนี่ย ยังเหลือความยาวของหนังสืออีกตั้งเยอะเลย เราก็งงว่า เอ้า ทำไมเฉลยเร็วจังวะ แล้วไอ้ที่เหลือเนี่ยมันคืออะไร โอเค แต่พอมาอ่านเนื้อเรื่องในส่วนที่เป็นการเฉลยเนี่ย ในส่วนที่เป็นการเล่าถึงที่มาที่ไปถึงปมต่างๆเนี่ย เอ้ย เราก็รู้ว่ารับรู้ได้ว่า โอเค เรื่องมันเยอะมาก มันมีรายละเอียดของเรื่องในอดีต มันมีรายละเอียดของเรื่องที่เป็นต้นเหตุของความเลวร้ายทั้งหมดของเรื่องเนี่ย ค่อนข้างเยอะ จึงมีการแบ่งสัดส่วนอย่างนี้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ผมจะเรียกว่าไม่ชอบก็ไม่ได้นะ คือเรียกว่าหงุดหงิดมากกว่าก็คือนางเอกเมลดา คือเมลดาเธอเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีงามงดงามมาก คือเห็นคนแก่ เอ่อ เป็นลมล้มก็จะเข้าไปช่วยเหลือ โดยที่รู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจว่าไอ้คนแก่เนี่ยเป็นคนที่แบบ เอ่อ จิตไม่ปกติอ่ะ พร้อมจะทำร้ายเธอ ซึ่งตั้งครรภ์ด้วยนะ ได้ตลอดเวลา แต่เจ๊แกก็แบบเข้าไปช่วย แล้วก็ต้องมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่ทำให้เจ๊แกเนี่ยต้องเข้าไปในโรงลิเกร้างเนี่ย ทั้งๆที่รู้อยู่ว่ามันอันตราย รู้อยู่ว่าแบบมันมีเรื่องน่ากลัวน่าแบบน่าสยองขวัญอยู่ แต่เจ๊ก็ยังเข้าไป จะเข้าไปทำไม นี่ถ้าพูดคำหยาบได้นี่จะ ด่าเมลดานะแต่ว่าโอเคเพราะว่าเพราะเมลดานี่แหละ ถึงทำให้เรื่องราวดำเนินไปได้ ถึงทำให้เรารู้เรื่องราวทั้งหมดผ่านตัวเมลดาจริงๆผมว่าตัวดำเนินเรื่องเนี่ยเอ่อไม่ใช่กวีซึ่งเป็นพระเอกนะแต่เป็นตัวเมลดาที่เป็นนางเอกมากกว่าเพราะว่าเมลดาเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์น่ะเป็นภรรยาที่อยู่กับบ้านทำงานบ้านในขณะที่สามีออกไปทำงานข้างนอกอะไรเงี้ยก็เป็นผู้หญิงอ่อนแอบอบบางแต่ว่าจิตใจดีชอบช่วยเหลือนะฮะรักเด็กรักสัตว์รักคนแก่แล้วก็พาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ อันตรายเกิดเรื่องเลวร้ายต่างๆมากมาย และเรื่องเลวร้ายนั้นก็นำมาซึ่งความจริงบางอย่างที่ถูกซุกซ่อนอยู่ที่เมลดาเนี่ยจะเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักนะฮะก็ มันมีทั้งข้อที่ดีมากๆอ่ะมันมีทั้งข้อที่แบบเราอ่านแล้วแบบนี้มันไส้เมลดานี่จริงๆเลยแต่ว่า ทั้งหมดมันผสมผสานกันมันผสมผสานกันกลายเป็นเรื่องโลงลิเกซึ่งมันบิดมาจากคำว่าโรงลิเกอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมผู้เขียนนะครับว่ามีการเล่นคำในการตั้งชื่อเรื่องที่ที่ดีมากนะครับและสุดท้าย เอ่อก่อนจะจบไปขอกระดิกหูหน่อย เอ่อผมอยากจะขอจริงๆผมรู้จักภาคินัยในส่วนของการทำงานคือเป็นการทำงานเอามีแมวเดินผ่านด้วยเว้ย ในการทำงานสำนักพิมพ์เดียวกันนะครับก็มีโอกาสพูดคุยกันแต่ว่าเราไม่เคยบอกความรู้สึกตรงๆกับเขาเลยว่าคือภาคินัยเป็นนักเขียนที่ ที่เก่งอ่ะคือ ด้วยตัวนักเขียนเองอ่ะเรารู้ว่าการสร้างสรรค์นิยายขึ้นมาสักเรื่องนึงเนี่ยโหมันมีความยากลำบากมากนะในการคิดพล็อตในการคิดธีมให้มันแตกต่าง ไม่ต้องแตกต่างจากเรื่องของคนอื่นหรอกเพราะว่าพล็อตใดๆในโลกล้วนแล้วแต่มีคนเขียนขึ้นมาแล้วทั้งนั้นนะเอาแค่แตกต่างของเรื่องที่ตัวเองเคยเขียนมาแล้วภาคินัยเขียนนิยายปีนึงมีแบบโหเกือบสิบเรื่องทุกปีอะรวมแล้วถึงร้อยเรื่องหรือยังนะน่าจะถึงแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันรวมๆแล้วผมเห็นปกอะที่เคยมีคนทำอยู่อะน่าจะแบบเป็นร้อยเล่มอะ การสร้างพล็อตนิยายใหม่ขึ้นมาสักพล็อตหนึ่งซึ่งไม่ซ้ำกับพล็อตเดิมมีความแตกต่างมีความน่าสนใจเนี่ยมันทำได้ยากมากเลยนะครับ ซึ่ง ลิเกเป็นสิ่งที่ภาคินัยยังไม่เคยนำมาใช้แล้วก็ เขาสามารถคิดพล็อตขึ้นมาได้ใหม่ได้เร็วเรื่องล่าสุดเพิ่งขายไปเมื่อช่วงปลายปีเรื่อง Holiday ศกสันต์วันศพอันนี้ผมยังดองไว้นะยังไม่ได้อ่านนะก็ก็เป็นอันนี้ยังไม่ได้อ่านว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าเนี่ยก็มีการคิดพล็อตใหม่ขึ้นมาภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนเนี่ย โอ้โห อันนี้ต้องกราบมันสมองต้องกราบความสร้างสรรค์ของพล็อตที่เกิดขึ้นมาในหัว ซึ่งผมเองก็ คือจะนำมาเป็นแบบอย่างอะแล้วเราก็อยากจะคิดพล็อตได้ไวอยากจะคิดพล็อตได้เก่ง เหมือนภาคินัยนะครับก็ สุดท้ายนะฮะไม่ต้องโฆษณา ไม่ต้องชวนเชื่อนะครับคือคุณดูคลิปนี้เนี่ยคุณก็แบบดูแล้วก็ปล่อยผ่านไปเลยฟังหูไว้หูไปก็ได้เพราะผมเชื่อว่าต่อให้คุณจะไม่ดูคลิปนี้แฟนนิยายภาคินัยก็ไม่พลาดนิยายเรื่องโลงลิเกอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ว ในงานสัปดาห์หนังสือออนไลน์นะฮะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าแต่ว่าสำนักพิมพ์โซฟาจะขายเร็วขึ้นนะฮะสำนักพิมพ์โซฟาจะขายวันที่ยี่สิบสี่จนถึงช่วงต้นเดือนเมษายนนี้สามารถมาช้อปปิ้งนิยายออนไลน์ของโซฟาและก็สามารถช้อปปิ้งนิยายเรื่องโลงลิเกนิยายเรื่องใหม่ล่าสุดของภาคินัยได้นะครับฝากด้วยครับ ก่อนไปขอกระดิกหูหน่อย แล้วเจอกันใหม่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะมาทำคลิปแบบนี้อีกนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ